สวัสดีครับพบกับเจมส์เกินร้อยอีกแล้วนะครับเมื่อนี้นะครับอยู่กันที่อู่ก้องอีสานมอเตอร์นะครับของ เจมส์เองนะครับและกะ เมื่อนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นะครับ รถ คูโบต้า Dc หกสิบแปด จี นะครับ คันนี้ที่เป็นรถปี ห้าสี่นะครับ เป็นของลูกค้านะครับ ขอนแก่นนะครับ เป็นคันที่สองของอูนะครับ ที่ที่ส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ครับผมสำหรับคูโบต้า Dc หกสิบแปด จี คันนี้นะครับกะ ความยาวนะครับอยู่ที่อ่า สี่พันแปดร้อย มิลนะครับ สี่พันแปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวรถนะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความสูงอยู่ที่ สองพันแปดร้อย มิลลิเมตรนะครับ อ่าคูโบต้า Dc หกสิบแปด จี นะครับกะ น้ำหนักโตรถเลยนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กิโลกรัมนะครับ อ่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นดีเซลนะครับ สี่สูบ อ่าตั้งนะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับอ่าระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ และกะนะครับอ่าแรงม้าอยู่ที่นะครับหกสิบแปดแรงม้านะครับ อ่า รอบนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ แล้วก็นะครับ ความจุของ ถังน้ำมันนะครับอยู่ที่หกสิบลิตรนะครับ ครับผมสำหรับ Dc หกสิบแปด นะครับ แท็กนะครับความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความยาวของแท็กก็สิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับแรงกดเฉลี่ย แรงกดพื้นดินเฉลี่ยของของของรถคันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับสิอยู่ที่ ศูนย์จุด หนึ่งเก้า นะครับกิโลกรัมแรงต่อตารางเซนติเมตรนะครับสำหรับระบบควบคุมความเร็วนะครับตัวนี้ใส่เป็น อ่า เอช เอส ที นะครับระบบไฮดรอลิกนะครับ ขับเคลื่อนแบบสามระดับนะครับ ความเร็วในการวิ่งนะครับตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับเมตรต่อวินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ที่นะครับ หนึ่งจุดแปดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ สำหรับโตหกสิบแปดของเฮานะครับครับผมสำหรับระบบดึงเข่านะครับก็คือโต กงเกลียวตัวนี้นะครับเป็นเป็นแบบ ชุดล้อโน้มนะครับผม แล้วก็ ความกว้างของ ของ หัวเกลียวนี่นะครับ อยู่ที่ สองพัน มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของ ใบตัดนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน เก้าร้อย ห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับของ กงเกี้ยวนะครับตัวนี้นะครับ ของรถหกสิบแปดนะครับตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่เก้าร้อยนะครับผมความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ มิลลิเมตรนะครับ กะ ซ้ำกันครับ โต ดี ซี หกสิบ นะครับ ความกว้างของใบตัดนะครับความกว้างของปากเกี้ยวนะครับ กงเกี้ยวพวกนี้นะครับคือคือใส่ของโตหกสิบพัดได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับถังเข่าของโต ดี ซี หกสิบแปด นะครับกะตัวนี้รับได้อยู่ที่นะครับหกร้อยกิโลกรัมนะครับแล้วก็ เป็นการลำเลียงแบบนะครับ แบบใส่สกรูนะครับก็คือเป็นสกรูลำเลียงเขาเข้าไปในตู้นะครับ ตู้ก็สิอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับของตัวรถนะครับ สำหรับประสิทธิภาพนะครับในการเกี่ยวนะครับของรถ ดี ซี หกสิบแปด จี นะครับอยู่ที่นะครับแปลงนา หนึ่งถึงสาม ไร่นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดสองห้า ไร่ต่อชั่วโมงนะครับ แปลงนาสามไร่ขึ้นไปนะครับจะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ถึง สองจุดแปดแปด ไร่ต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่า เหมาะนะครับสำหรับพื้นที่ที่ บ่กว้างมากเกินไปนะครับแล้วก็บ่ บ่เล็กเกินไปนะครับ ฐานการ รับน้ำหนักก็สิหนักกว่าตัว ดี ซี หกสิบแน่นิดนึงนะครับสิเบากว่าตัวเจ็ดสิบนิดนึงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับข้อดีข้อเสียก็สิต่างกันไปนะครับ ระบบตัวนี้นะครับใส่เป็นระบบ เดียวกับ ตัว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือ ดี ซี เจ็ดสิบ ก็ใส่เป็นระบบไฮดรอลิกคือกันนะครับ เป็นสาม อ่าขับเคลื่อนสามระดับคือกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็สีทั้งเขาสีน้อยก็ตัวเจ็ดสิบนิดนึงนะครับ รถคันนี้ก็สิรอที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ กำลังเตรียมพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ กะ ลูกค้าก็สั่งจองมาโดนเพราะว่าช่วงนี้นะครับ อ่า ดี ซี หกสิบแปด ผมสิบ่ค่อย ได้รถมาหลายปานใดนะครับส่วนมากสิเป็นหกสิบนะครับแล้วก็หกสิบผมก็สิ เริ่มสิปิดการจองเขาเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าจองเข้ามาหลายนะครับแล้วก็ เฮ็ดนำบ่ทันนะครับแล้วก็บ่รู้ว่าสิทันหน้าปีให้ลูกค้าบ่นะครับก็เลยต้องปิดการจองนะครับ ก็เหลืออีกบ่กี่คันนะครับที่สิปิดการจอง ปีนี้ก็อาจสิได้ บ่ถึงเป้านะครับ หรือว่าสิถึงเป้าก็ต้องรอติดตามนะครับว่า สิถึงหรือบ่ถึงนะครับ เป้าในการขายกับบ่ได้ตั้งหลายนะครับตั้งอยู่ประมาณ อ่า ห้าสิบคันนะครับในในปีนี้นะครับ ระบบต่างๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมก็เฮ็ดให้ทำการเช็ค ตรวจสอบนะครับแล้วก็ ทำการ ซ่อมให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่งานได้ปกตินะครับ ปกติโรงงานเลยนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับคอตัวนี้นะครับที่เป็นเขาเจ้าเปลี่ยนคอมาใหม่นะครับ คอ คอเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าปากเกี่ยวคือของของเก่าอยู่นะครับ เคลือบสีก็สีเงาจักหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเครื่องนะครับแล้วก็ไปเบิ่งรอบๆรถได้เลยครับ เมื่อนี้ก็สิบ่ได้เอาลงไปข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างล่างยัง มีน้ำอยู่นะครับฝนตกนะครับช่วงนี้ ก็สิลองอยู่แถวๆนี้ให้เบิ่งครับ อ่าระบบนะครับ หกสิบแปดสี่ แรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาซอยแล้วนะครับ พื้นที่บ่ อำนวยความสะดวกปานใดนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นตู้เบิ่ง โอเคครับผมเป็นได้บ้างครับ สำหรับ Dc 68g ของ ค่ายเจมส์เกินร้อยนะครับผม ครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเรื่องปรึกษานะครับหรืออยากได้รถนะครับก็ สามารถติดต่อได้ที่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ หรือนะครับไปติดตามทาง เพจ Facebook นะครับ อวตารน้อยนะครับ แล้วก็เพจของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้ นะครับ และนะครับไปติดตาม YouTube ได้นะครับ ที่ช่อง YouTube เจมส์เกินร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามของทุกๆคนนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับ คำติคำชมนะครับของลูกค้าทุกๆคนนะครับ ถ้าบ่ได้จุดจุดนี้นะครับผมก็สิ บ่มีประสบการณ์ในการรื้อในการแกะนะครับในการเฮ็ดรถนะครับ บางคนนะครับก็ คือเหมือนครูอีกคนนึงนะครับที่สอนนะครับ บางชิ้นนะครับผม บ่เคยเฮ็ดให้ลูกค้านะครับผมก็ได้เฮ็ดนะครับเพราะว่า คำติชมของลูกค้านี่แหละนะครับเฮาก็ใส่จุดๆนั้นนะครับมาพัฒนานะครับ มาสานต่อมาเฮ็ดใหม่นะครับ จนเกิดเป็น คำชมนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปพ้อครับรถรุ่นใดอีกนะครับก็ฝากติดตามไว้นำนะครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ